กว่าคนอื่น มันหลุดมันเวอร์ผมแล้วก็จะเป็นไรอ่ะผมก็ไม่เดือดร้อนอะไร
พี่ มันไม่เอาอยู่นี้ค่ะพี่ พี่คะหนูไม่เอาอยู่นี้พี่ พี่คะหนูไม่เอาอยู่นี้ค่ะพี่
เวอร์เวอร์อันนี้มาถึงเวอร์เลยใช่ไหมนี่
พี่หนูไม่เอาอยู่นี้พี่ พี่หนูไม่เอาอยู่นี้พี่ พี่ไม่ต้องส่งให้หนูพี่ไม่เอา เมื่อวานหนูได้ไป10 ลูกแล้วพี่ เมื่อวานหนูได้10 ลูกแล้วพี่หนูไม่เอาอยู่นี้พี่ โอ้
เวอร์เวอร์จริงอะ
พี่เฟิร์น
เวอร์
พี่เฟิร์นหุยพี่เฟิร์นนี่ พี่เฟิร์นนี่ไม่เอาพี่ อันนี้พอแล้วพี่โหพี่หนูเกรงใจพี่ พี่หนูเกรงใจพี่ พี่ไม่เอาอย่างนี้ดิพี่ พี่คะพี่หนูไม่เอาอย่างนี้พี่โหยพี่หนูเกรงใจพี่โหยพี่จะ
แหมเวอร์
up level 50เลยเหรอ พี่โหยมันเกรงใจพี่ว่ะพี่อย่างเงี้ยพี่ไม่ตามเทพมาอย่างงี้ดิพี่
มาถึง โอเวอร์เกิน
พี่โหยพี่ อย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะพี่ อย่างเงี้ย โหยแล้วตามหนูขึ้นไลน์ยิกยิกเนี่ยพี่แล้วพี่มันไม่ส่งอย่างเงี้ยนะหนูจะทำยังไงล่ะพี่ พี่โหยพี่
เวอร์
จริง ๆ
popsiam
พี่ผมนี่หนูขนลุกสู้เลยพี่ไม่เอาอยู่นี้พี่ขอร้องพี่ไหว้ละไม่เอาอยู่นี้จริงๆพี่
เวอร์เวอร์
พี่หนูไม่เอาอยู่นี้จริงๆพี่หนูขอร้องหนูไหว้ละหนูไม่เอาอยู่นี้พี่
เวอร์
หนูเกรงใจพี่มากๆเลยพี่หนูเกรงใจพี่หนูไม่เอาอยู่นี้เมื่อวานพี่ส่งให้หนู10 ลูกแล้วหนูไม่ได้จริงๆพี่
เวอร์
แล้วพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ต้องมี
โอเวอร์
cast งานอีกพี่หนูต้องรีบนอนจริงหนูก็จะลงแล้วหนูจะเป็น cast งาน หนูต้องไปงานหนูอีกไงพี่
โอเวอร์
โหนี่หนูรับงานหนูยังถ่ายไม่เสร็จเลยเนี่ยหนูยังไปถ่ายไม่เสร็จเลยพี่โถพี่เอ้ยพี่ อุ้ยพี่ว่า level up อีกแล้วพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นขอบคุณพี่ขอบคุณมากพี่ โอ้ยพี่ โอ้ยพี่อ่ะพี่แบบ
แหมก็เฉยๆนะก็ธรรมดา
พี่ครับพี่หนูแบบจริงๆนะหนูไม่ว่างจริงพี่แล้วหนูก็แบบว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยแบบหนูก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ แล้วพี่บอกโอ้ยพี่ซื้อ iPhone 17 Pro Max 2 เทราไบต์ให้หนูหนูก็ไม่เอาพี่ โทรศัพท์หนูใช้ได้พี่โอ้โหนี่หนูมี5 เครื่องแล้วพี่
เวอร์
พี่หนูมี5 เครื่องแล้วหนูจะรับไงหมดพี่แล้วงานที่ผมนี่หนูรับไว้อีกอะพี่ จริงๆหนูต้องไปตัดต่องานพี่มันหลายอย่างอะพี่จริง ๆ พี่แบบหนูเกรงใจหนูโคตรเกรงใจพี่เลยอะพี่หนูไม่เอาอยู่นี้พี่ มันได้คุณจริงพี่มันหนูไม่เอาอยู่นี้พี่หนูเกรงใจพี่เมื่อวานพี่ให้หนูเยอะแล้วไงพี่ แล้วพี่โยนมาข้างหลังอีกไงพี่หนูไม่ไหวจริงหนูใช้ไม่หมดอะพี่
บอกเลย
แบบพี่หนูไม่ใช้ไม่หมดจริงอะพี่ พี่แบบหนู จริงๆจริงๆพี่หนูใช้หมดอะพี่โอ้ยแบบพี่จริงๆคุ้มกับโทรมาไม่รู้สอนอไหนก็ไม่รู้ คุ้มกับสอนอไหนไม่รู้โทรมาพี่จริงๆจริงๆอืม
โอเวอร์ อันนี้ไม่หารด้วยนะ คือแบบว่า save
จริงๆจริงๆพี่
คือแบบว่ายังไงอะ
ว่าไงอ้าวพี่สวัสดีพี่ชื่ออะไรคะ
ก็คือ save กฎหมายด้วยนะขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับน้อง
สวัสดีค่ะพี่ใส่หมวกพี่ชื่ออะไรคะ
ก็คือบอกว่ายังไงอ่ะก็คือบอกว่า save กฎหมายด้วยนะแต่มีอะไรผมก็ซื่อตรงอ่ะซื่อสัตย์สุจริตอ่ะ
ซื่อสัตย์สุจริตนี่พี่อยู่ที่ไหนคะ
ก็คือ มีอะไรก็บอกตรงๆนะครับก็คือแบบว่า
พี่อยู่ที่ไหนคะพี่อยู่ที่ไหนคะ
มันจะหมดความน่าเชื่อถือนี่ดิ
โอ้ยเราเคยมีเลยเหรอความน่าเชื่อถืออะ
มันจะหมดความน่าเชื่อถือนะถ้าโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นมิจฉาชีพเนี่ย
มันไม่มีใครเชื่อถือแล้วโอ้ยพี่อย่าส่งอยู่นี้พี่
มันจะหมดความน่าเชื่อถือครับมันเป็นคนโกหกหลอกลวงต้มตุ๋น
ถ้าพี่ส่งอยู่นี้หนูลงนะพี่ถ้าพี่อะไม่เอาพี่หนูขอร้องพี่หนูขอ
คือแบบว่ามันไม่น่าเชื่อถือ มันมาแบบว่ามา18มงกุฎมิจฉาชีพอะครับ มาหลอกมาโกหกเลยปะ ถามดิใครจะไปน่าเชื่อถือ ผมคนนึงอะผมปฏิเสธนะมันหมดความน่าเชื่อถือนะครับผมเป็นคนซื่อตรงนะครับซื่อสัตย์สุจริตนะครับพูดตรงไปตรงมานะครับ ก็คือเชื่อถือได้ครับไม่มีโกหกมิจฉาชีพหลอกลวงต้มตุ๋นนะครับมีอะไรก็ซื่อตรงตรงไปตรงมาก็มาปั่นสร้างกระแสเรตติ้งให้ผมเองก็คือไม่เกี่ยวด้วยนะ ไม่หารด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้รับรู้ด้วยนะก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร